ครับสวัสดีครับเคยิ่งเจริญเครดิตครับก็ห่างหายกันไปพอสมควรนะครับกับช่วงนี้ภารกิจหนาแน่นครับวันนี้เอาตัวโอลิมปิกนะครับเป็น colt 70นะครับ colt 70 ขนาดตัวก็ประมาณรอก เบอร์500ครับ มาเดี๋ยวหมุนให้ดูกันเนาะ เบอร์500หมุน ก็หมุน นุ่มๆลื่นๆดีครับ ไม่มีเสียงของ เฟืองของ ไม่มีเสียงสากเสียงเฟืองนะครับเสียง smooth ดีนี่ครับ แต่ตัวนี้หมุนแล้วก็จะมีเสียงของกันกลับนะเป็นรอกวินเทจโบราณ มันจะมีเสียงกันกลับซึ่งกันกลับก็เป็นแบบ หัวนกกระจอก นี่ครับหมุนเงียบๆเลยเห็นไหม แขน knob หมุนลื่นๆนะครับนี่ knob ลื่นๆตัวแขนสามารถพับเก็บได้นะครับ พับเก็บได้ตัวนี้ก็เป็นรอกขนาดเล็กมีความอึดถึกทนแต่ก็ริ้วรอยพอสมควรนะครับนี่ ใครจะเอาไปทำสีก็ได้นะครับก็มา ขายกันราคาย่อมเยา spool ยังสวยนะครับ spool นี่ spool นี่ครับ spool ไม่มีคราบน้ำนะครับ นิดๆมีริ้วรอยการใช้งานบ้าง spool เสียง ครับหมุน หน้ารอกเปิดดีดแข็งแรงดีครับหน้ารอกยังดีดเด้งดี เนาะ ตัว roller หมุนทำงานอยู่นะครับ roller ยังหมุนอยู่ ใช้งานได้ปกติทุกระบบนะครับนี่ ก็มาให้ เลือกหากับ รอกตัวเล็กๆนี่เล็กกระติดหนึ่ง เอาไว้ตกสปิวกันนะครับนี่ ภาพโดยรวมตัวนี้ก็ Made in Japan อยู่แล้วนะครับ ครับแขน ถ้าซีเรียสเรื่องริ้วรอยก็ อย่าเพิ่งรับไปนะครับถ้านานาท่านใดไม่ซีเรียสเรื่องริ้วรอยก็ รับไปครับผม แต่รับประกันความ ลื่นของข้างในนะครับนี่ผมหมุนแรงๆได้ยินเสียงของเฟืองของ แบริ่งไหมไม่มีนะครับเงียบกริบเลย ลื่นๆนี่ครับนี่เสียง นุ่มลื่นๆครับ เพียงแต่สภาพของมันก็สีตามอายุการใช้งานมีลอกหลุดล่อนเป็นธรรมดา พอนานาที่รับสภาพได้แล้วกันเนาะ นี่ครับ ตายังอยู่สติกเกอร์เพจยังอยู่ครบนะครับนี่ ก็ฝากไว้ครับ ถ้าใดสนใจก็ทักมาครับ